เบนบอสโชมาแล้วครับ พบกับพวกเราได้เป็นประจำที่เก่าเวลาเดิมที่ช่อง สิบสาม ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
วันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูต้องเสียใจแน่ๆเลยเพราะโบ๊ทมีการ์ตูนสนุกๆมาฝากน้องๆทุกคนด้วยละ
เอาล่ะอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยเดี๋ยวน้องๆจะรอกันนานนะ
งั้นเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
งั้นเตรียมตัวให้พร้อม
งั้นเตรียมตัวให้พร้อมไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่ตราสมอในช่วงละครหุ่นสุดป่วนกันนะครับ ว่าแต่วันนี้จะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ดูสิอะไรกัน มีขนมแค่ถุงเดียวเองเหรอเนี่ย ดูสิ
อ๋อ
ทำไมถุงเดียวไม่พอเหรอฮะ
หืมป๊อกว่านะ เรามาเล่นซ่อนหากันเอาไหมล่ะใครเจอเป็นคนสุดท้ายก็ได้เอาขนมนี่ไปกินเลย
ฮะ
ดีไหมล่ะเพื่อนๆ
เออ
เอามา
เออ เล่นเลย เล่นเลยสิ
อืมเออดีเลยป๊อกดีเลย
หนึ่งสอง
ใช่
อ๋อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
สาม
เออ
เอาอย่างสี่
ตรงไหนดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่เอาอย่าง
มาทางนี้เลยนาย
ห้า
มาเลย
หก เจ็ด
อ่ะ
แปด
อะไรนะ
ตรงนี้เหรอ
เก้า
อย่ามาแกล้งบอสนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอายัง
เอาหรือยังอ่ะ ยังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยัง
เก้าครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะสิบเปิดตาแล้วนะฮ่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนนะเอ๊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 ะอยู่ไหนนะอ้านั่นขนมนี่นะเอ๊ะคิดก่อนคิดก่อนเอ๊ะถ้าป๊อกเอาขนมนี่ไปป๊อกก็ได้กินคนเดียวนะ ดีอย่าบอกใครนะว่าป๊อกจะเอาขนมนั้นใส่ในเสื้อแล้วก็ซ่อนไว้อ่าไม่มีใครรู้หรอกนะ ขนมถุงโตนี่จะเป็นของป๊อกเพียงผู้เดียว <laughs> อ่าได้การละเสร็จละ <laughs> อ่ามองหาต่อมองหาต่ออยู่ไหนนะเอ๊ะใครอยู่หลังรั้วนะอ่าโป้งเบน
ฮะ
<laughs> เจอแล้วอ่ะเป็นไง้ล่ะเสร็จละเบนทีนี้
โอ้ เอ ยป๊อกอะหาเจอจนได้อะแย่จังเลย
ฮะหาเจอแล้วเหรออ๋อ
อืม
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นก็เหลือบอสคนเดียวแล้วสิเนี่ยเพราะฉะนั้นบอสจะได้เป็นเจ้าของขนมถุงโตถุงนี้ยังไงล่ะฮะโชคดีจังเลยฮะฮะฮะขนมหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยหาย
หืม หืม ฮ่า
ฮะ
ไปได้ยังไงเนี่ยหายไปแล้วอะ
อะไรนะ
อ
ดูสิ
ใช่ใช่ขนมหายไปไหนแล้วล่ะฮะ
ื ม
อืมนั่นน่ะสิ
อย่าบอกใครนะว่าป๊อกเอาขนมไปอย่าบอกใครนะ
แย่จังเลยอะ เอ๊ะก็เบนยังเห็นอยู่เลยนี่นะหรือจะตกอยู่ใต้โต๊ะฮะฮะ
หืม
อืม
ดูสิเอ๊ะเอ๊ะก็ไม่มีนี่นะ
หืม
อืมจริง
ไม่รู้หายไปไหนเนอะแย่จังเลยงั้นป๊อกกลับบ้านดีกว่าขนมหายไปแล้วอ่ะเลิกเล่นดี
ด้วยไหนอ่ะ อ้าวไปแล้วเหรอป๊อก
เออเออนั่น
กว่า
อ้าว
สิ
อะไรกันเนี่ยฮะ
เอ อ
แย่จังเลยขนมหายไปไหนอ่ะนั่นน่ะสิป๊อกอะดูแปลกๆเนอะฮะ
อืม อืมจริงด้วยบอสเห็นด้วยเลย
อืมจริงด้วยจริงด้วยเบนน่ะนึกอะไรดีๆออกแล้วละ
ฮะอะไรอ่ะ
วันเนี้ยเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะป้าป้าป้า
งำงำงำ <laughs> ขนมอร่อยจริงๆเลยเนี่ยโอ้ความฉลาดของเราได้ขนมเป็นของเราคนเดียวอุ้ย
ป๊อกอยู่ไหนนะ สิป๊อกอยู่
อยู่หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย
ไหนนะ
ฮะได้ยินเสียงใครมาเนี่ยฮะ
นะ
ป๊อก
ฮะเป็นโบทแนนมารีบซ่อนก่อนดีกว่าเราฮึบ
ป๊อกอยู่ไหนอ่ะ
ฮึบโอ้โอ้อ่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยอ่ะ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 อึบอื
เออ นั่นสิป๊อกอยู่หรือเปล่า
มเยี่ยมไม่มีอะไรผิดปกติอืม
อ้าวป๊อกอยู่นี่เองเหรอ
อ้าว
อืมอืม
เนี่ยฮะ
นั่นนะสิฮะ
อืม
ทำอะไรอยู่อะฮะป๊อก
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าก็นั่งเฉยๆไม่ได้มีอะไรโอ้นั่นนั่นนั่นขนมถุงเบ้อเร่อเลยอะโบ๊ทถือมาด้วย
อะ อืมเอาสิทานขนมกันเลยนี่วางไว้บนโต๊ะนี่เลยนะงั้นเดี๋ยวเบ้นไปทำธุระก่อนนะ
อืม
หืมโอ้โหไปแล้วเหรอ
ไปละบ๊ายบาย
อืม
เบน
โอ้โห มีขนมถุงโตอีกแล้วดีจังเลยนะแนนเนอะ
อืมจริงด้วยแนนว่าเรามาเล่นเกมซ่อนหาแบบเมื่อวานกันอีกไหมอะ
ฮะ อืมดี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 ป๊อกชอบชอบชอบมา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 
โอ้เยี่ยมเลย
เอาเลยนะ
เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่ามาเลยอ่าขนมวางตรงนี้นะ
อืมอืมดีเหมือนกัน
เอาเลย
เอาละนะเดี๋ยวบอสจะเป็นคนหาก่อนก็แล้วกัน
อืม อ่าเยี่ยมมาก
รีบซ่อนตัวเร็วๆเข้านะบอสจะนับแล้ว
ไปซ่อนก่อนไป
เอ๊ะ
นะ
ซ่อนก่อน
ซ่อนตรงไหนดีเนี่ย
หนึ่ง
งงงง
สองสาม
ให้อย่าบอกใครนะ เราจะได้กินขนมถุงโตๆอีกแล้ว
สี่ พร้อมหรือยัง
อ่าปิดตาก่อนเลย ฮ่า หนึ่ง
นี่ละกัน
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบเปิดตาแล้วนะ เอ๊ะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันเอ่ยขนมของเราเออไม่ใช่ไม่ใช่ขนมอยู่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยมองหาแต่ขนมอยู่เรื่อยเลยเรานี่แวบชแวบนี่แน่แผนเดิมของเรา
อืม ป๊อกนี่เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะ
เอาละเก็บขนมใส่เสื้อ
อืม แย่จริงๆอย่างนี้นี่เองอ่ะ
หืมเอ๊ะอยู่ไหนนะ เรียบร้อยแล้วเราเอ๊ะอยู่ไหนนะโบ๊ทแนนอยู่ไหนนะอ่าอ่าโป้งแนนโป้งโบ๊ท
อ่ะอ้าว
อ่า
ฮะ
เลยฮ่าเยี่ยม
โป้งแล้วเหรอ
อ้าว
ไปเลย
อ่าถ้าอย่าง
แย่จัง
อิ
นั้น
เลยอ่ะ
อิอิอิ
บอสก็ชนะได้กินขนมถุงใหญ่อีกแล้วนะสิ
เออ
แต่
หืม
จริงด้วย
อ้อ้าวขนมหายไปอีกแล้วอ่ะหายไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
หืม
โอ้ยแย่จริงเลยอ่ะ หาย
อืม
นั่นน่ะ
ไปไหน
อันนี้ป๊อกก็
สิหายไปไหน
อ่ะ
ไม่รู้นะ
อะฮะ
อืมอืมไม่รู้เรื่องแล้วป๊อกไปดีกว่าไม่เล่นแล้วขนมหายอีก
อืม อืมนั่นน่ะสิแปลกจริงๆเลยอ่ะ
หายไปอีก
แล้วไม่เล่น
หายได้ยังไง
แล้วอ่ะ
แล้ว
อ่ะ ฮ่าฮ่า
นี่ชวบ ได้ขนมมาแล้วนี่นี่นี่และแล้วป๊อกก็ได้กินขนมถุงโตที่แสนอร่อยอีกแล้วฮะแกะเลยดีกว่าเราฮ่าแกะแกะเอ๊ะมองก่อนมองก่อนใครจะมาเห็นเราไหมเนี่ยหุย ขนมถุงโตๆอย่างนี้แกะยากจริงๆเลยหัวอ่ะ ว้ายนี่มันแมงมุมนี่นะว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วดูสิไอ้แมงมุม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 ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีโอ้ยแกะไม่ออกแกะไม่ออกติดมือติดมือติดมือ ช่วยด้วยเบนโบนแนนช่วยด้วย
แนนช่วยด้วยสิโอ้ยสะบัดสะบัดสะบัด
เออ
สะบัดออกเลย
ฮะเบนช่วยด้วย
เออ
เป็นไงล่ะ
ช่วยด้วยเบน
นั่นน่ะสิ
อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอึ๊บนี่นะเป็นไงล่ะ
ฮะอ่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 ะ อ่ะ เออโล่งอกอ่ะโอ้ยเกือบโดนแมงมุมกัดมือแล้วสิ
กลัวด้วยเห
เฮ้อ
เป็นไงล่ะป๊อกจะยอมรับได้
รอ
เฮ้อ
หรือยังว่าเอาขนมถุงใหญ่ไปอะฮะ
อื น
หืมยอมรับก็ได้ จับได้คาหนังคาเขาออกอย่างนี้แล้ว เบนนะเบนไม่น่าทำป๊อกอย่างนี้
ฮะ
อะไรอ่ะ
เลยอ่ะดูสิ
คราวหลังอะนะป๊อกต้องเล่นตามกติกาสิห้ามเจ้าเล่ห์ขี้โกงอย่างเงี้ย
อืม
อืมใช่
ฮะ
ก็ได้อะป๊อกสัญญา
ใช่
คราวหน้าป๊อกจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ
อืม ดีดี
อืมถ้าทำอีกก็จะเจอแบบนี้อีกแมงมุมนี่ยังไงล่ะ
ว้ายไอ้ไม่เอาไม่เอาเข็ดแล้วอย่าเอามาใกล้นะกลัวแมงมุมอ่ะเออ
นี่แน่นี่แน่ แมงมุมยักษ์อย่างนี้
เอาอีกไหม
ป๊อกกลัวแมงมุม
เลย
อะครับ
มากเลยอย่าเอามาใกล้ป๊อกนะอย่าแกล้งป๊อกนะเบน
คราวเนี้ยเอาเกาะ ขาเกาะแขนอีกเลย
เบนอย่าหยิบมาไม่เอาไม่เอาช่วยด้วยโบช่วยด้วยไม่เอานะช่วยด้วยอย่ามายืนหัวเราะสิ
นี่ไง เกาะหลัง
ช่วยด้วยเบนไม่เอาแล้ว
นั่นแน่ละครหุ่นสนุกใช่ไหมล่ะครับ พี่ตราสมอเห็นน้องๆนั่งยิ้มกันใหญ่เลยไว้วันอาทิตย์หน้าพี่ตราสมอจะเตรียมเรื่องที่สนุกๆกว่านี้มาให้น้องๆดูอีกนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ
เกร็ดความรู้
คุณหมอธนบุรีมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำในช่วงการ์ตูนเกร็ดความรู้นะครับว่าแต่วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
ตอนทำไมสุนัขถึงชอบฝังกระดูก
กินอะไรว่าหอมจังเลยอย่างนี้ต้องตามไปดูสักหน่อยแล้วเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยพระเจ้าน้ำหม่อมเลย
ดูนั่นสิสิงโตน้อยลูกพ่อ มาเร็วลูกพ่อมามะ
เจ็บช้ำอาหารข้าเจ้าสิงโตบ้า โอ้ยโอ้ยชเวบโอ้ยอาหารของเรา
เสร็จแล้วแน่นอน
เอาอาหารเขาเกินมา โอ้ยจะมีใครมาแย่งเราอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้การต้องเอาไปซ่อน นี่ขุดหลุมฝังซะเลย แบ่งไว้กินมื้อหน้าได้อีกด้วยนะเนี่ย
สาเหตุที่สุนัขชอบฝังกระดูกก็เพื่อเป็นการป้องกันศัตรูที่จะมาขโมยอาหารและหลังจากที่เจ้าสุนัขมั่นใจว่าอาหารของมันปลอดภัยดีอยู่แล้วเจ้าสุนัขก็จะขุดขึ้นมาแทะกินอย่างสบายใจยังไงล่ะครับ
พี่เร็วเข้ามาทานข้าวเร็วเร็วเข้า
น้ำไก่ถังปาดด็อกกี้เลยครับ หน่อยหนังท้องเเลยหลังตาก็เริ่มหย่อนแล้วอ้าว
ชักจะหิวเสียแล้วสิเราเนี่ยฮะอ่ะโอ้นั่นมันโอโอลาบปากของเราอีกแล้ว
โอ้ยชักใจอีกแล้วพี่เราได้เวลาหม่ำแล้วอะครับ อ้า น้องไก่ของด็อกกี้หายไปหายไปไหนอะเมื่อกี้มันยังเหลืออยู่นี่นะใครเป็นคนเอาไปอะเออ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 อะ อะนั่นมันของด็อกนี่นะ
เออเออ
อ้า
เงียบเงียบหน่อยหน่อยหน่อยเงียบเงียบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้อยคราวหน้าไม่มีวันหายแน่นอนแล้วเราจะเก็บยังไงไม่ให้หายดีล่ะเนี่ย ในถังขยะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหนอนขึ้นในตู้เย็นเดี๋ยวกระดูกแข็งเคี้ยวยากนะ หรือว่าในตู้เซฟ เราก็ไม่มีรหัสเปิดแย่จังอ้าวเราจะเก็บไว้ที่ไหนดีนะ อ้านึกออกแล้ว เมื่อตอนเด็กๆท่านปู่เคยสอนว่าให้ฝังอาหารเอาไว้ในดินจะได้ปลอดภัยจากการถูกขโมย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยังไงก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุณหมอธนบุรีไม่เตือนนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
นิทานสอนใจ
นิทานสอน
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
ตอนลิงจอมเจ้าเล่ห์ณป่าอันแสนสงบสุขแห่งหนึ่ง เจ้าหมีตัวหนึ่งมีไร่แตงโมอยู่ เจ้าหมีดูแลแตงโมทุกลูกเป็นอย่างดี เพราะแตงโมเป็นของโปรดของเขานั่นเอง และแถวนั้นก็มีลิงจอมเจ้าเล่ห์อาศัยอยู่ด้วย
อ่าแตงโมของเจ้าหมีนี่น่ากินจริงๆอืม ทำยังไงนะถึงจะได้กินน่ะฮ่าฮ่าอ๋ออ๋ออ่านึกออกแล้ว
ตกดึกคืนนั้นเองที่บ้านเจ้าหมี เจ้าลิงก็ปีนต้นไม้และอาศัยกิ่งไม้โน้มลงมาในไร่ จากนั้นก็ขโมยแตงโมกลับไปได้ เช้าวันรุ่งขึ้น
เอ๊ะ อ๋อใครมาขโมยแตงโมของฉันเนี่ยอ๋อหายไปได้ยังไงต้องมีใครมาขโมยแน่ๆเลยอืมหืมแค้นแค้นน้อยแล้วถ้ามันมาขโมยอีกล่ะอืมหานึกออกแล้ว อืม นี่แน่ฉีดเข้าไปเยอะๆรดน้ำเข้าไปเยอะๆให้เปียกให้หมดเลยตรงนี้ด้วยอืมพอพื้นมันเปียกดินก็จะนุ่มและถ้าเจ้าขโมยมันมาอีกแล้วก็จะต้องมีรอยเท้าทิ้งไว้แน่ๆเลย อืมแล้วเราก็จะจับตัวขโมยได้ด้วยวิธีนี้แหละอืมฮ่า
แม้เจ้าหมีนี่ช่างคิดจริงๆมาคิดอะไรดีๆออกแล้ว
และแล้วก็ถึงเวลากลางคืน
อืมต้องเจอแผนซ้อนแผน
เจ้าลิงทำขาปลอมโดยทำเป็นรูปเท้าของเจ้าหมีแล้วเดินเข้าไปในดินที่ชุ่มน้ำจึงเกิดรอยเท้าขึ้น
อืมไหนดูสิอ๋อสำเร็จหรือเปล่าล่ะเนี่ยฮะ โอ้โหรอยเท้าเยอะแยะเลยทีนี้ละอืมเจ้าหัวขโมยดินไม่หลุดแน่ๆ
เจ้าหมีเรียกสัตว์ทุกตัวในป่าเพื่อพิสูจน์รอยเท้าดังนั้นสัตว์ทุกตัวในป่าจึงต้องวัดรอยเท้าผ่านไปตัวแล้วตัวเล่าแต่ก็ไม่มีใครมีรอยเท้าตรงกับขโมย
อ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ยอะไรกันยังจับขโมยไม่ได้เลยนะ
เหลือเจ้าหมีที่ยังไม่ได้วัดรอยเท้านี่
หืมให้ข้าวัดเหรออืมวัดก็ได้หืม นี่แน่เหรอโอ้พอดีเลยแล้วเนี่ยโอ้
น้อยที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เองนี่แอบมากินของตัวเองได้ยังไงเจ้าหมีขี้ปวดเจอดีแน่นี่แน่ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ฮะเป็นยังไงล่ะน้อยบังอาจมาหลอกเรา
อะไรเนี่ยนึกนึกดูก็น่าสงสารเจ้าหมี <laughs> แต่ช่วยไม่ได้นะอย่าโง่เอง <laughs>
อืมหรือว่าเราจะละเมอไปจริง โอ้ อะไรเนี่ยอ๋อนี่มันเปลือกแตงโมนี่นะเอ๊ะ
เจ้าหมีไม่มีทางรู้หรอกว่าเราเป็นหัวขโมยแตงโม
อ๋อ
โง่
น้อยเจ้าลิงบ้านี่เองเหรออย่างเงี้ยต้องโดนนี่แน่ลูกเตะหมีอ้วน อืม อืมที่แท้ก็แกนี่เองเจ้าลิงหัวขโมย อืมเสร็จละ
คือคือฉันแค่ล้อเล่นนะนะ
ล้อเล่นเหรอตายซะเถอะจะอยู่เลย เจ้าลิง มานี่ซะดีๆ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
คำศัพท์น่ารู้
หลังจากดูนิทานสอนใจกันแล้วเราก็มาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับน้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามีคำว่าอะไรบ้างพี่ตรางุ่นว่างั้นเราไปท่องคำศัพท์กันเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
เจ้าลิงเข้าไปขโมยแตงโมด้วยการทำขาปลอมโดยทำเป็นรูปรอยเท้าของเจ้าหมีคำว่ารอยเท้าภาษาอังกฤษคือ
F O O T P R I N T footprint
รอยเท้า
A footprint
รอยเท้า
A footprint
รอยเท้า เจ้าลิงอาศัยกิ่งไม้โน้มลงมาในไร่เพื่อขโมยแตงโมคำว่าขโมยภาษาอังกฤษคือ
S T E A L steal.
ขโมย
Steal.
ขโมย
Steal.
ขโมย
พรุ่งนี้วันจันทร์ต้องไปโรงเรียนกันแล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมทำการบ้านจัดตารางสอนด้วยนะครับ เอาละช่วงวาดรูปที่น้องๆชื่นชอบมารออยู่แล้ว ไปวาดรูปกันเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
วันนี้เบนโบสจะพาน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรสาครจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ แล้วในอาทิตย์หน้าจะพาน้องๆไปพบกับโรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
เบนโบทโชว์ยังมีการ์ตูนสนุกๆมาให้น้องๆดูอีกหลายเรื่องเลยนะครับ
ทั้งสนุกทั้งมีสาระแบบนี้น้องๆต้องชอบแน่ๆเลย
วันอาทิตย์หน้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม แห่งนี้
วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ
เบนโบทโชว์สวัสดีครับ